สวัสดีครับอยู่กับผมนาฬิกาใน Caster TV และวันนี้เกี่ยวกับเกม The Hat Man นะฮะThe Hat Man <laughs> ก็นะฮะหลังจากที่เราเล่นDark Souls 2มามากกันพอปวดหัวกันพอนะฮะ ก็ช่วงนี้ผมก็ไปฟาร์มมาแล้วก็ตายมาเยอะอยู่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ลงดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันไปไม่ถึงไหนเลย ก็เลยมาเปลี่ยนเกมเล่นบ้าง แต่ว่าจะมาคลายเครียดนะครับ มันช่วยเฮีย ไม่ได้ช่วยให้กูคลายเครียดเลยเนี่ย นะคอนเซ็ปต์ของ channel เรานะฮะ เราจะเล่นเกมที่น่ากลัว เล่นยากนะฮะ แนวพวกนี้เราจะไม่เล่นเกมที่มันเล่นง่ายๆนะ มันไม่ใช่แนวครับ <laughs> นะ ก็ เป็นอะไรที่สว่างไสวนะ ก็ เกมนี้ก็อย่างที่หลายคนรู้นะ มันเป็นช่วงลดราคานะ เนี่ยผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เอามาเล่นนะ ไม่รู้ว่าจะกระตุกนิดนึงหรือเปล่าช่วงอัด ถ้าเกิดภาพมันจะชัดขนาดนี้แล้ว ท่านผู้ชมครับ ท่านเห็นตรงนู้นไหมฮะ ตรงนั้นนะฮะ มีซูมเข้าซูมหมวกก็ด้วยเหรอวะ บางทีก็น่ากลัว ก็นะฮะเกมลดราคาเหลือประมาณ 5 บาทนะฮะ จากประมาณ 120 กว่าบาทได้มั้ง ตั้งแต่เรากดเฮียได้บ้างวะเนี่ย มันจะกด Q กับ E นะฮะ โยกไปโยกมาแหม control กดไม่ได้ หรือจะกดตัวอื่นแทน กดตัวอื่นแทน กด C นะฮะ เป็นการนั่ง ก็ช่างมันนะฮะ แล้วก็พอดีว่าตอนนั้นช่วงผมเนี่ย ช่วงนี้เกิดอาการยากจนนะ <laughs> ไม่มีตังค์ นี่ก็ไม่รู้จะทำไงดีก็ ทำใจครับ ขายของครับผม ขายของกัน Steam เอาตังค์ครับ แหม ก็เลยได้เกมมาอย่างที่ท่านผู้ชมได้รู้ ไอสัตว์ตกใจเลยเฮียตัวอักษรขึ้นมา บอกแล้วว่าผมเป็นคนขวัญอ่อนนะ เป็นคนที่กลัวผีนะ กลัวจริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้โม้ บอกเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใส่หูฟังเล่นนะ ปกติจะไม่ใส่นะครับ มีหมีด้วย เดี๋ยวขอดูรูปภาพก่อน ไอสัตว์กูเกือบตกใจเมื่อกี้ เสียงอะไรวะ รู้สึกไม่อยากเล่นออกได้ไหมเนี่ย เราขอนั่งทำใจตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ รู้สึกสั่นไหว แบบ เสียงคุย เชี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ นี่คือกูอยู่ใกล้รูปภาพไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอาว่าเราต้องทำใจสู้นะ อุ้ย กด I นะฮะ อ๋อ I จะมี ของเป็น item ดูโชว์ item ว่าเรามีอะไรอยู่ในตัวใช่ป่าวะใช่นะฮะ กด F นี่เปิดปิดไฟนะฮะ อย่า ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมายังไง กลัวแสงเหรอ ไอสัตว์เสร็จกูละงานนี้ ถ้าเกิดจะมากันขนาดนี้ ข้างล่างมีอะไรวะ กระโดดแม่ง ให้กูทำอะไรล่ะบอกกูดิ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านเฮียเลย เดี๋ยวมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว อะไรอย่า กดตัว J นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไร โอ้มันจะให้เราเก็บเศษกระดาษใช่ไหมเนี่ย เก็บกระดาษนะฮะ อ๋อ พอเก็บแล้วเสียงหายสัตว์ เดี๋ยว เมื่อกี้กูเห็นเป็นเงา มึงจะเกิดตรงไหน มีการเกิดทะลุประตูเดี๋ยว ไอเชดเด้เกิดทะลุประตูไอสัตว์ นะฮะ เราได้เรียนรู้แล้วเรารีบกดนะ หยิบ เกิดยัง หยิบเรียบร้อย อยู่นี้ ไหนมึงจะเกิดไหม ยังใช่ไหมกด เสียงมาแต่ไกล ตรงไหนวะ ข้างหน้ากูเลย เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ โห ถ้าเกิดจะให้กูอ่านเยอะขนาดนี้นะ กูบอกเลยกูไม่อ่าน สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับตัวแล้ว คนยิ่ง <laughs> กลัวผีนะ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ channel เราคือ เดี๋ยวเสียงมาอีกแล้วเหรอ ทุกๆอย่างเปลี่ยนไปจุดนี้ ทางซ้าย เปิดไม่ได้ เราจะเปิดไฟไว้อย่างนี้หวังว่าคงไม่มีหมดนะเดี๋ยวเฮ้ยมีขวานว่ะ เดี๋ยว มีขวานไว้ทำอะไร ขอดูก่อนโอ้โหขวานอยู่ตั้ง7เมาได้ปะเนี่ย เลื่อนเมาส์ไม่ได้ โหท่านผู้ชมครับ ขวานอยู่ช่อง7อยู่ไกลมาก จะเอาให้มันอยู่ใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ตุ๊กตาหมีมาอยู่ที่นี่ไงวะ ประตูเปิดได้ไงวะ เขียนเฮียแล้ว <laughs> เครดิตเชดเด้ มึงทำอย่างนี้เหรอ นี่นะเครดิตผู้สร้างเกมนะฮะ หน่วยอะไรต่างๆกันานะครับผม ผมว่าเราไปกันดีกว่านะฮะ ตรงนี้นะครับน่าจะเปิดได้ ตกลงเปิดไม่ได้ใช่ไหมนะ ผมว่าน่าจะใช้แค่นี้แน่เลย มึงขว้างจริงเหรอเก็บได้ปะ เก็บไม่ได้ด้วยใช้แล้วใช้เลย อย่าเล่นกูนะ เดี๋ยว ตะเกียงกูถืออีกอันได้ไหมเนี่ย ชืบ ก็ทางก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแค่ประตูโง่ๆนะฮะ กับทางไปต่อ แล้วก็เสียงเหี้ยอะไร เสียงแมลงหวี่แมลงวันนะฮะ <laughs> จะพยายามนะ กูกลับก็ได้ เปิดได้ไหมประตูห้องน้ำ อุ้ยเชดเด้เปิดได้ด้วย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ จะมีเฮียแล้วนะ เฮ้ยโค้งนี้ปิดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ อึ๊บ อีเชี่ยเพลงมึงอย่าบิ้ว กูเดินออกมาแล้วกูวิ่งกลับได้ปะเนี่ย หวังว่าวิ่งแล้วมันไม่มีเหนื่อยนะ โอ้โห เช็ดเด้เอาอย่างนี้เลยดิ โอ้โหกูต้องไล่เปิดทีละห้องใช่ไหมเนี่ย ห้องนี้ไม่มีอะไร มึงทำควยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่อยู่ดีมัน ยังไม่มีห้องที่เปิดอยู่แล้วด้วยว่ะ ผมว่าไอ้ห้องพวกนี้แม่งไม่น่ามีเหี้ยหรอก แม่งมีประเด็นห้องนี้แน่เลย ไอ้ห้องนี้แม่งสว่างก็อยู่อย่างนี้ได้ปะเนี่ย <laughs> เหี้ย ทางซ้ายเอ้ยทางขวามีประตูนะฮะ ตรงนี้ ไอ้เสียงงี้ กระดาษใช่ไหม กูว่าเก็บแล้วมันต้องมีประเด็น กูวิ่งก่อนเลย เก็บแล้วมันต้องมีอุ้ยเหี้ยตกใจ ผมว่ามันเกมมันคล้ายๆเหมือนกับ เดี๋ยวแบตมันเป็นอะไร เดี๋ยว เฮ้ยไม่เอาดิ ผมว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดแน่เลย เกมมันน่าจะเป็นทางแบบเป็นเขาวงกตนะฮะ ให้เราเดินไปเรื่อยๆแล้วก็แบตมึงเป็นอะไร ไอ้เชี่ยเอ้ย ให้เราเดินตามหาของ กูวิ่งหันซ้ายหันขวาไม่มีกูเก็บ แล้วยังไงกูวิ่งไปห้องนู้น ไม่มีนะฮะ เสียงจากห้องนี้เหรอ ห้องนี้มีเลือด กูเก็บอย่างเดียวแล้วกูไม่สนแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ มีอะไรด้วย แต่ผมยังไม่เห็นในผีนั้นโผล่มาแล้วน่ะ แต่ผมว่าบางทีมันก็ให้เก็บเยอะเกินนะ หวังว่าคงไม่โผล่มานะ นะฮะ ก็จะมีห้องที่สว่างเลยเดี๋ยว กูกด J ก่อนเลย เดี๋ยวมาเช็คกันนะฮะ โอ้ ผมรู้สึกว่าไม่อยากกดออกเลยวะ <laughs> เอาวะ เดี๋ยวมึงมีลื่นลงข้างล่างเองด้วย ครับผม ไม่มีลงมันลึกกว่าเดิมว่ะ เชี่ยทำใจแป๊บนึง เฮ้ยเสียง ผมว่ามันต้องตามมาแน่เลย เฮ้ยมีอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะครับ8ผมว่าต้องใช้กับที่อะไรสักอย่างอ่ะ ตรงนี้เรายังไม่น่าจะได้ใช้อ่ะ มีทางลงตรงนี้นะ รออะไรครับไปเดี๋ยวครับ เฮ้ย เหมือนเห็นอะไร ไปแล้วแหละไม่อยู่รอพ่อหรอก ไม่มีทางแยกสองทางด้วยว่ะ โอ้โห ทางนี้ทางตัน ผมว่ามันไม่ตันนะ ออกไปไหนวะเนี่ย เราอยู่ในห้องสักห้องนะครับ นี่กลับมาห้องเดิมเมื่อวะเนี่ย ไม่เชื่อเหมือนกลับมาที่เดิมอ่ะ เอ้า จากห้องนี้ไปห้องนี้ นั่นแสดงว่ากูต้องขึ้นไปใช่ไหม ชัดเต้ ลงมาหาพี่เหรอครับ โอ้โห ลงมาหาพี่ นี่ต้องตามรอยเลือดไปเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอย่าอย่าอย่า ยังเฮ้ยเฮ้ยแม่ง สัตว์ตกใจ ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดจะรีไกลขนาดนี้นะ ผมว่า นะถ้าเกิดจะรีไกลซะขนาดนี้ ไม่มี save หรอหรือว่าแม่ง save แล้วกูไม่ได้กด เกมนี้มันมีจุดมุ่งหมายอะไรครับ กระดาษบางทีมันก็ให้กูเก็บเยอะเกินนะ เดี๋ยวรอมันออกมาก่อน เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว ตกใจอ่ะ มีปลดล็อกรางวัลความสำเร็จด้วย Ghost Hunter หรือว่าเราจะบุกฆ่าผีดีครับ เปลี่ยน quest ใหม่สัตว์กูยืนรอได้ไอ้เหี้ย มาไอสัตว์งอกมาได้กินข้าวใช่ไหม เฮ้ยเราจะเปิดแบบ feeling ครับ เดี๋ยวก่อนแหม ขออนุญาตพับหน้าจอนะเรารู้แล้วว่าจะทำอะไรดี โอเคครับ
Well, this year's gonna be called Calle Ocho.
เราจะมาเล่นแบบชิวๆนะ
<laughs> Que hola Cata, que hola Omega, and this how we gonna do it.
สัตว์ มาด
Dale.
ี
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want
สัตว์เอ้ยกูไม่กลัวมึงแล้ว
I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya.
เฮ้ยจะ
One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro.
ประมาณ กี่รอบแล้ววะ
One, two, three, four, uno, dos,
ได้หนึ่งใบครับผม
Rumba, sí, ella quiere su rumba. ¿Cómo? Rumba,
เก็บปั๊บเก็บปั๊บ
Su rumba. ¿Cómo?
จะ
Si es verdad que tú eres guapa, yo
ก็ยาวไป
poner gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar.
เฮ้ยหันมา โอ้ นะแบบฉับพลัน เดี๋ยวเสียงเพลงหมด <laughs> เดี๋ยว เพลงกูหมดกระทันหัน เดี๋ยวกูหยุดพักก่อน มาแล้ว โอ้ย ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นนะโอเค พลาดไม่ได้
จะ เฮ้ย
เดี๋ยวนำนะ นี่เราเก็บเงินได้5ใบแล้วนะ มึงวิ่งเป็นคุกกี้รัน ทำไมเสียงมันเหมือน เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย นะเพลงจบพอดี มีเพลงใหม่ขึ้นมาแล้วช่างมันนะ เป็นว่านะผมก็ขอจบ <laughs> กับเกม The Hat Man ไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่มีเกมอะไรน่ากลัวน่ากลัวก็บอกกันได้นะ จะพยายามเล่นให้จบหรือเปล่า <laughs> บอกเลยเป็นคนขวัญอ่อนนะไม่ว่าจะเป็นเกมจะเป็นเกมแนวสยองขวัญ เล่นยากๆก็บอกกันได้นะ ถ้าเกิดมันแบบเล่นยากๆนี่ไม่เอาแบบน่ากลัวน่ากลัวนะ เอาเป็นแบบสบายๆหน่อยก็ดีนะ ถ้าเกิดมี ใครจะให้บอกให้ cast เกมก็บอกกันได้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็ขอลากันไปกับคลิปนี้นะ เล่น part เดียวและ part สุดท้ายนะ <laughs> ก็ราตรีสวัสดิ์นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บ